ตาเอตาเอจ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มากินข้าวน้ำยายเด้อค่ะเด้อ เอ่อขนมสวยยายกินแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือไข่ตัวไข่ลูกเด้อค่ะเด้อ แต่บ้านเฮามันจะมีแต่ไข่ไก่เนาะค่ะ ยี่สิบบาทจ้ะหกลูกยี่สิบบาทนะคะ เป็นอย่างนี้ก็สวยนะคะยายติ๋วจะปอกให้เมืองเด้อค่ะเด้อ นี่ตัวจริงๆนะคะ จ้ะ นี่ค่ะ หอมๆเลยจ้า มาเด้อค่ะเด้อฮ้อนๆด้วยค่ะ ร้อนๆด้วยนี่นะคะ จะเป็นไข่ตัวอย่างนี้นะคะ จะมีไข่ด้วยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ นี่ละอยู่หนองคายก็สิได้กินแต่จังซี่ล่ะค่ะ ถ้าบ่ไปท่าเสด็จนะคะ ท่าเสด็จจะมีไข่ไส้ง่อนขายจ้ะ จะเป็นไข่เป็ดนะคะ จ้ะ อันนี้คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ห้างห้างไก่นั่นแหละค่ะ อืม แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ มากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะ ตำถั่วนะคะ แล้วก็ส้ม ส้มกะหล่ำจ้ะ ส้มกะหล่ำใส่หนังหมูนะคะ มามามากินน้ำยาย อืม มาเด้อสุขุทุกคน อยากบอกให้เมืองจ้ะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะสวยๆเลยค่ะ ยายติ๋วก็จะปอกให้เมืองสามหน่วยเด้อค่ะเด้อ นี่ เห็นไหมคะ อืม เป็นตัวตัวเลยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีไข่ไข่เป็ด เป็นไข่เข่าจะเป็นไข่น้ำจ้ะ นี่ค่ะ หนึ่งไปเปื่อยเลยนะคะ ถ้าหนึ่งบ่เปื่อยดึงบ่ขาดเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ อ่า มาดูเลยนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดยายติ๋ว ใส่นอผ่า กระดาษกระดาษ
ป๊าด หนองคายสี่ร้อยสี่สิบสามคนนะโควิดเสียชีวิตสองรายล่ะ
จ้า จ้า แล้วก็ยายติ๋วก็จะมีแอนแน่ๆนี่จ้า ข้าวจี่ทาไข่นะคะเด้อ ทาปลาแดกน้ำจ้า นี่จ้า จะมากิน ยายติ๋วก็จะกินแทนข้าว เอาเปลือกมันออกไปพี่เนาะ นี่ มาให้พี่น้อง เมืองไกลๆ อืม นี่จ้ะ ข้าวจี่ทาปลาร้าจ้า ตำถั่ว เผ็ดๆคือเก่า อืม แซ่บๆจ้ะ มาไข่เหลืองๆตัวน้อยๆ อันนี้คือไข่ตัวเล็กจ้ะ เห็นไหมคะ เนี่ย นี่ตัวมันจ้ะนี่ มาเด้อค่ะเด้อ ทุกคู่ทุกคน เจ๊ติ๋วกินยาลดความสวยแล้วเด้อจ้า เข้ากันเป็นยังอมลอมจ้ะ อืม หนังหมู ใส่หนังหมูใส่เอ็นงัวกันเลย จ้ะ ตำถั่วเพชรขนาดจากพริกขี้หนูสวน แบบแบบแบบ อืม พระเจ้าต่ำใสร่องแรง มาก เขามีลูกสาวต่ำแซ่บ ยะติ๋วมากจ้ะ อืม เห็นปะโตมันจ้ะ มีขนแล้วด้วย กินเบิร์ดด้วยจ้ะทั้งขนบ่ทิมทิมแต่เปลือกแข็ง แซ่บแซ่บตำถั่วจะตำเมื่อใดก็แซ่บย่ำนั่นเด้อตำถั่วน่ะ ย่ำถั่วแพงเท่าใดบุนี่ สี่ฝักยี่สิบบาทจ้ะ อยู่ตลาดนะ ถั่วฝักยาว วังหันโลหนึ่งสองร้อยจะนี่โลหนึ่งร้อยสี่เอ้สองเอ้ ร้อยหกสิบ โลงแดงอ่ะ อืม อ้ำจะอ้ำ ตัวไข่ทั้งขนด้วย เมื่อกี้ก็ฮ้อนๆจ้ะ มาจะมา ยายติ๋วขอโทษขออภัยเด้อไผบ่กินไข่โต ยายติ๋วมัก ตัวมันนะคะ อืม นี่ขามันจ้ะ เด้อ ขาต้อยจ้ะขาต้อย อืม
วัดโต้ย
นี่จ้ะ นี่ตัวหัวกับคอจ้ะ แซ่บ จ้างไข่อยากกินเผ็ดๆ ไข่วัดไง เจ็บคอ พันญาติเป็นอันนั้น กินกระชายขาว ของไอ้สายัน แต่ไอ้ตอนช่วงมัธแรก เยติ๋วกินวันเว้นวันวันละเม็ดเว้นวันคือสองเม็ด เม็ดหนึ่งกินสองวันกินเม็ดหนึ่ง ช่วงเป็นหวัดมาก ยายติ๋วกินมือละเม็ด ไข้ สามมือแต่วัดเกิดหลาน จนไม่ได้ลงคลิป ไม่ได้เฮ็ดคลิป ดีเลย โทษจะเด้อรถเสียงรถวีบอ บ้านได้เออได้เออรถวีวอด้วยจ้ะ กินข้าวไปพุ่นเนาะ ยายจะขอกินสองปั้น โอ้สิบกว่านาทีละ อืม ยายขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะอืม ยายก็จะกินเบิดเนี่ย ยายก็จะขอจบคลิปอืมมันจะยาวจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาให้นะคะทุกคำ ทุกความห่วงใยนะคะที่มาใต้คลิปจะที่อวยพรให้ติ๋วสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครแล้วจ้ะลูกว่ากินข้าวแล้วจ้ะนู่นนี่ ซูมือจะกินข้าวบ่ค่อยได้จ้ะจะกินพวก ก๋วยเตี๋ยวก็กินบ่เบิดข้าวปุ้นก็กินบ่เบิดอันใดก็คิดอยากอันใดว่ามันสิแซ่บกับบ่แซ่บจ้ะ แต่มื้อนี้แซ่บแล้วจ้ะบ๊ายบายนะคะทุกคน อืมขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนนะคะ พ้นภัยวิกฤตรอบสี่ไปด้วยกันนี่จ้า